ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับเอาคลิปนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ว่าเบื้องหลังการทำงานการถ่ายคลิปกว่าจะออกมาเป็นคลิปหนึ่งคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ กว่าจะเป็น YouTube 1ช่อง1คลิปนะครับทำยากทำง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเบื้องหลัง การถ่ายทำแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะทำ YouTube นะครับจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเบื้องหลังเวลาผมทำ นะครับผมทำอย่างไรนะครับ ก็คือมีช่อง YouTube นะครับช่องซ่อมมอเตอร์ไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็คือเป็นช่องหลักนะครับ ช่องหลักของผมเองช่องนี้นะครับ ผ่านกดสร้างรายได้และก็รับรายได้จาก YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับเพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าเบื้องหลัง การถ่ายทำ นะครับ เขาถ่ายทำกันอย่างไงนะครับผมถ่ายทำกันอย่างไร นะครับรวมไปถึงวิธีการตัดต่อนะครับเทคนิคการตัดต่อใช้แอปไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะเล่าเรื่องนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพื่อนๆทยอยเป็นคลิปเป็นคลิปลงไปนะครับเพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Yamaha Mio 115 cc นะครับเพิ่งรับงานเข้ามานะครับ อาการที่รับเข้ามาลูกค้าบอกรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการสตาร์ทดูก่อนว่ารถติดหรือไม่นะครับเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันครับ อันนี้เปิดกุญแจแล้วนะครับเพื่อนๆ อ้าวรถติดนะครับเพื่อนๆรถติดนะครับ ดูจากไฟหน้าที่ติดนะครับ อ้าวไหนลูกค้าบอกรถไม่ติด นะครับไหนบอกลูกค้าบอกรถไม่ติดแต่รถติดแล้วก็เร่งได้ด้วยนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาเปิดเบาะแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะถอดขั้วออกไหมโดยปกติแบตเตอรี่ของ รถยามาฮ่าตระกูลมีโอจะเป็นแบตเตอรี่ชนิดน้ำนะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าใส่แบตน้ำหรือแบตแห้งมานะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันก่อนนะครับ เนี่ยเปิดมือเดียวบ่ได้พี่น้องเอาเข้ามาซอยก่อน นะครับ เปิดได้ไหม ต้องแค่เขาช่วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราถอดทำการเปิดเบาะออกมาเราก็มาเจอแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่เดิมทีนะครับเป็น แบตเตอรี่ 5AH นะครับเพื่อนๆเป็นแบตเตอรี่ชนิดน้ำนะครับ ลูกแคบตัวสูงนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้มันเริ่มหายากแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มหายากเริ่มไม่มีในท้องตลาดก็ดัดแปลงมาเป็นแบบนี้นะครับวางเป็นของตระกูลมีโอตัวใหม่เวฟนะครับก็ ไม่เป็นไรไม่ผิดแปลกแบกแนวไปไหนนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการดัดแปลงนะครับเดี๋ยวเราถอดแบตไปทำการชาร์จไว้ก่อน นะครับเพื่อนๆเวลาถอดขั้วลบก่อนเสมอนะครับ เวลาถอดขั้วลบก่อนเสมอนะครับ ถอดแบตเตอรี่นะครับ แล้วเวลาใส่ก็ใส่ขั้วบวกเข้าไปก่อนนะครับ ถอดลบใส่บวกนะครับเพื่อนๆเทคนิคการใส่แบตเตอรี่นะครับ ครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับกับการทำคลิปหนึ่งคลิป นะครับจากหน้างานสดๆนะครับเพื่อนๆทำยากทำง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องตัดต่อตัดเป็นท่อนเป็นท่อน มากน้อยแค่ไหนต้องบางทีมีเสียงแทรกเข้ามาเราก็ต้องไป ตัดเสียงออกแล้วก็ พากย์เสียงเข้าไปใหม่นะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆอาจบางท่านนะครับอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไม ไม่ถ่ายแบบ ช็อตเดียวไปเลยไม่ต้องหยุดนะครับไม่ต้องหยุดนะครับ ผมแนะนำไว้ให้เพื่อนๆไว้ว่า อย่าถ่ายหน้างานอย่างเดียวนะครับถ้าเราทำการถ่ายคลิปหน้างานอย่างเดียว โดยที่กล้องไม่แพนไปไหนเลยนะครับ จะทำให้คลิปติดเหลือง นะครับเพื่อนๆคลิปติดเหลืองคืออะไรนะครับ คลิปติดเหลืองก็คือ เนื้อหาของคลิปนะครับเพื่อนๆเนื้อหาทำให้ผู้ที่จะเข้ามา ทำให้ผู้ที่จะเข้ามา จ้าง YouTube โฆษณาเขามองว่าคลิปนี้ไม่มีความน่าสนใจไม่มีความโดดเด่นนะครับเป็นเหมือนกระดาษ สีดำแผ่นเดียว นะครับไม่มีสีอื่นเข้ามาแกมเลยนะครับเพื่อนๆเขาจะมองเป็นแบบนั้นนะครับดังนั้น เวลาเพื่อนๆถ่ายนะครับถ่ายคลิป กล้องต้องแพนไปที่อื่นอย่างเช่นผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับตอนนี้ผมพูดอยู่อย่างนี้ นานเกินไปแล้ว 1-2 นาทีนะครับผมจะแพนกล้องไปอย่างอื่นก่อน นะครับ สักพักหนึ่งนะครับแพนกล้องไปอย่างอื่นก่อนสักพักหนึ่งกลับมาหน้าผม แบบนี้นะครับหรือ ถ่ายหน้างานตัดสลับระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังถ่ายหน้างานไป ถ่ายไปปั๊บ ตัดกลับมาอธิบายนิดนึงตัดกลับไปหน้างานก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงป้องกันคลิปติดเหลืองนะครับเพื่อนๆสำหรับ เพื่อนๆที่จะ ทำช่อง YouTube หรือว่าทำมาอยู่ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เราสามารถทำ YouTube ได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว นะครับถ่ายตัดต่ออัปโหลดอยู่ในเครื่องเดียวได้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยว ไปดูแอปพื้นฐานเบื้องต้นที่ผมมักที่จะใช้ในการตัดต่อนะครับเพื่อนๆว่าผมจะตัดต่อยังไงนะครับเพื่อนๆเอาเป็นคร่าวๆกันก่อนนะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่ทำการถ่ายคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาสู่กระบวนการการตัดต่อคลิปนะครับ เราจะเข้าไปสู่กระบวนการการตัดต่อคลิปนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้แอปไหนในการตัดต่อคลิปก็ ไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะลองทำการตัดต่อให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมจะเลือกคลิปที่ถ่ายมาทั้งหมดเลย นะครับเข้าไป นะครับ
ผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Yamaha Mio 115 cc นะครับซึ่ง รับงานเข้ามานะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้ผมจะใส่ตัวอักษรเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ผิดแล้วนะครับ มัน บังด้วยนะครับเพื่อนๆกล้องบัง นะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ Yamaha Mio 115 cc นะครับ ซึ่งรับงานเข้ามานะครับ อาการที่รับเข้ามาลูกค้าบอกรถสตาร์ทไม่ติด
ครับผมเพื่อนๆครับนั่นก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆสามารถทำช่อง YouTube ถ่ายทำตัดต่ออัปโหลดคลิปด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆจะ ทำคลิปนะครับ โอเคแหละนะครับแรม2นะครับมือถือแรม2สามารถ ถ่ายทำตัดต่ออะไรได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแต่มันจะช้านะครับเพื่อนๆช้าตอน เราทำคลิปนะครับ เราเรียบเรียงอะไร เกี่ยวกับ ต้นเรื่องท้ายเรื่องคลิปเราเสร็จ เราจะประมวลผลให้คลิปมันต่อเป็นเรื่องเดียวกันตรงนี้แหละมันจะช้านะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆจะทำก็แนะนำแรม3แรม4นะครับเพื่อนๆนะครับ การทำงานจะได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงนะครับเพื่อนๆนะครับ ยิ่งความละเอียดสูง ไฟล์ภาพที่ได้มาก็จะยิ่งเป็นไฟล์ภาพที่ใหญ่นะครับแล้วก็จะทำให้การตัดต่อ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเรานะครับ เต็มเร็วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ สำหรับการถ่ายทำของผมผมจะใช้นะครับการถ่ายทำอยู่ที่ 720p นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเยอะกว่านั้นก็ทำได้แต่ว่าการอัปโหลดการตัดต่อมันจะช้านะครับพื้นที่จัดเก็บเราจะไม่เพียงพอนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปเต็มของงานซ่อมมอไซค์คลิปนี้เราไปดูได้ที่ ช่องนะครับ YouTube ช่องหัด ไม่ใช่หัดทำเกษตรยามว่างสิซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปรับชมรับติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับเขามีแนวทาง มีหลักการทำมี วิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกครับสวัสดีครับ